อ้าวตื่นพอดีเลยอ้าวคุณผู้ชมให้ยินดีรับกลับเข้าสู่ Wandering Village ใน part ที่ 3 ครับ ตอนนี้เจ้าน้อน Onbu ของเราหลับเต็มที่แล้วนะครับ น้องตื่นแล้วกำลังเดินต่อ เรามาดูเส้นทางของน้องกันหน่อยละกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นจุดที่อุณหภูมิลดต่ำลงนิดนึงนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยจะส่งผลแต่กับพืชเท่านั้น ดังนั้นประชาชนของเรากับเจ้าน้อนเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่คุณผู้ชม บริเวณรอบๆนะครับ ทางด้านนี้มีเหมืองสามารถส่งทีมสำรวจเนี่ยไปเอาแร่เหล็กได้ ตรงนี้มี quarry อีกหนึ่งที่ครับ แล้วก็ริมๆตรงนี้ครับมีซากเมืองอยู่อีกหนึ่งคุณผู้ชม จริงๆเราก็ควรส่งทีมสำรวจไปสำรวจที่นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยทีมแรกของเราสำรวจซากเมืองตรงนี้อยู่ใช่ปะเดี๋ยวรอเขากลับมาก่อนเราค่อยส่งเขาไปเมืองตรงนี้ก็แล้วกันครับ คือตอนนี้ผมมีทีมสำรวจอยู่ทีมเดียวไง คือประชากรเรามันไม่พอครับ คือเรามีงานมากมายให้ทำคุณผู้ชม อุ๊ย พูดถึงทีมสำรวจนะครับ เขาก็บินกลับกันมาแล้ว โอเค เราไปเจออะไรครับ การแลกเปลี่ยนสินค้า คือเราไปเจอกลุ่มคนเข้าครับ แล้วกลุ่มคนพวกนั้นเนี่ยก็อยากทำการแลกเปลี่ยนกับเรา เหมือนว่าเขาจะต้องการน้ำหรือไม่ก็อาหารคุณผู้ชม ผมส่งน้ำให้แล้วกันนะ เพราะว่าน้ำเรามีค่อนข้างเยอะครับผม จัดไป รับน้ำไปเลยพี่ชาย เราได้แก้วมา6ครับ แล้วก็เหล็กมาอีก8โอเค ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าน้ำเรามีแบบมากมายคุณผู้ชม ไปนะครับ ไปต่อเรามีซากเมืองอีกซากเมืองหนึ่งอยู่ลิบๆทางด้านนี้บิน1วัน16ชั่วโมงเหรอ ไปเลยจ้า เฮ้ย แล้วด้านหน้าเรามีกลุ่มคนครับผมเยี่ยมเลย ผมอยากได้ประชากรเพิ่มมากมาย ทางด้านซอมิลเนี่ยทำงานได้ดีเกินคาดคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เรามีไม้อยู่100นิดๆครับ ผมจะถอดคนที่นี่ออกมานะครับ เราก็จะใส่คนไปที่โรงงานแปรรูปไม้ ส่วน Stone Cutter ทางด้านนี้เราก็ใส่คนอยู่2คนนะ แต่ว่าทรัพยากรดูไม่ค่อยเพิ่มขึ้นมาเลยเว้ย นี่เขาเดินไปไหนกันอะ เดินมาขุดหินเองเหรอ ใช่ไหม โอ้ ถ้าอย่างนั้น storage ทางด้านนี้ผมให้เขารับหินอย่างเดียวไหมคุณผู้ชม เราจะไม่รับอะไรเลยครับ รับแค่หินกับหินที่แปรรูปแล้ว ส่วน storage อื่นๆครับ เราก็จะไม่รับหินเลยคุณผู้ชม ให้มันไปกองรวมกันที่เดียวให้หมดนะครับ คนงานจะได้ไม่ต้องเดินไกล สำหรับการวิจัยต่อไปผมจะไปที่ Town Square แล้วกันครับ ไอ้ตัวนี้จะทำให้คนในเมืองของเราเนี่ยมีความสุขเพิ่มขึ้น อัพเลย แล้ว quarry ของเราก็วิจัยเสร็จแล้วไงทางด้านนี้คุณผู้ชม ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการขุดหินนะครับ ตรงนี้เป็นความสำคัญลำดับสูงสุดเลย เราถึงโซนอากาศเย็นแล้วเหรอ โอ้โห มีหิมะตกคุณผู้ชม ว้าว น้องจะหนาวไหมเนี่ย ไม่น่าหนาวนะ น้องตัวเบ้อเร่อเทิ่ม นะครับ ชาวเมืองของเราก็มีอะไรขึ้นมาไหม ไม่มีอะไรพิเศษคุณผู้ชมฮะ ส่งผลแต่พืชอย่างเดียว โอเค ทางด้านนี้ก็เติบโตกันช้าหน่อย คณะสำรวจกลับมาแล้ว เราได้ขนมปัง 21 มาจากเมืองล่าสุดที่เราไป โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามุ่งหน้าไปเมืองนี้ต่อเลยก็แล้วกันนะครับ 14 ชั่วโมง ทางด้านนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเจอทะเลทราย งั้นผมไปต่อตรงๆก็แล้วกันครับ ดีไม่ดีเดินไปต่อก็เจอทะเลทรายคือกัน หุยบ้านของเราสร้างเสร็จแล้วครับ ไอ้บ้านที่เราอัปเกรดมานะครับ บ้านตรงนี้เราอยู่ได้ 3 คน อันนี้ไงนะครับ 3 คน Housing Quality คือ 4 แล้วเต็นท์ธรรมดา Quality เท่าไหร่ โอ้โห Quality 1 นะครับ เรียกว่าใช้แค่บังแดดบังฝนอย่างเดียว คือพอมาเป็นฮัทตรงนี้เนี่ยก็เริ่มดูดีขึ้น ถ้าอย่างนั้นผมสามารถใส่ Decoration เพื่อตกแต่งสักนิดสักหน่อยได้ไหมนะครับ ผมเล็งๆกระถางต้นไม้ไว้นี่แบบนี้นะครับ เป็นกระถางต้นไม้หน้าบ้านคุณผู้ชมฮะ วางเลย 2 อัน อุ้ยน่ารักเชียว Town Square ของเราก็เสร็จแล้วเหรอ คือด้านบนตรงนี้มันจะเป็นหมู่บ้านคุณผู้ชม ดังนั้น <laughs> ต้องรื้อไอ้นี่เหรอ หรือว่าเราเอา Town Square ตั้งไว้ตรงนี้ดีวะ ผมตั้งแบบนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมฮะ ไม่แน่ใจว่า Town Square เนี่ยมันมีระยะการทำงานอะไรของมันไหม มาแล้ว1คุณผู้ชม เราเจอคนเล่ร่อนเข้านะครับ รับเข้าเมือง เข้ามาอีก3คนดีมากเลยนะครับ บ้านตรงนี้รับได้พอดีนะ 3 คน เดี๋ยวผมสร้างบ้านเพิ่มอีกสักหน่อยก็แล้วกัน สมมุติตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ สวยมาก เฮ้ย แต่ว่าบ้านตรงนี้มันมี2โมเดลด้วยเหรอคุณผู้ชมฮะ คำถามคือมันเปลี่ยนโมเดลอย่างไร สรุปเปลี่ยนโมเดลไม่เป็นนะครับ เรารับคนเข้าเมืองดีกว่า ไอ้พวกนี้คือคนที่คณะสำรวจเราบินไปที่เมืองอะนะ ตรงนี้รับได้กี่คนครับ อู้ รับได้5คนเลย โอเค ถ้าอย่างนั้นตอนนี้บ้านเป็นอย่างไรไหนดูซินะครับ ประชากร 44 บ้านเพียงพอพอดีนะครับ 44 ได้เลยมีคนว่างงานอยู่ 8 คน ถ้าอย่างนั้นเราไปเป็นคณะสำรวจก่อนเลยจ้า 2 คนนะครับ แล้วก็ผมอาจจะต้องหาวิธีผลิตอาหารเพิ่มคุณผู้ชม เดี๋ยวอาหารไม่พอมันจะงานเข้า เราทำฟาร์มเพิ่มอีกสักหนึ่งไหม หุยถ้าอยู่ตรงนี้นี่คือ โอ้โห สบายเลยนะเนี่ย เต็มช่องพอดีเป๊ะ ผมว่าฟาร์มอยู่ทางด้านนี้ก็แล้วกันครับ ถ้างั้นงานวิจัยต่อไปผมอาจจะมาแคตตัสตรงนี้ครับ และเดี๋ยวอาจจะวิจัยต่อลงมาที่การปลูกข้าว windmill แล้วก็การทำขนมปัง เราจะได้มีอาหารแบบยั่งยืนไปเลยเนาะ ตอนนี้มีคนเนี่ยใส่ดิสถาบันวิจัยคุณผู้ชมฮะรัวๆเลยรัวๆเรามีเป้าหมายสำหรับการทำขนมปังนะครับ ทางด้านนี้ Town Square เขาบอกว่าต้องการคนงานเต็มถึงจะเริ่มงานได้งั้นเหรอ เราสามารถเหมือนจัดงานเทศกาลได้คุณผู้ชมฮะ งานแรกก็คือเทศกาลรอบกองไฟนะครับ เราจะได้ความสุขบวก3เป็นเวลา 12 ชั่วโมง หรือว่าจะเป็นงานลมสมุนไพรนะครับ อันนี้จะได้ความสุขบวก3เป็นเวลา 2 วัน แล้วก็เราจัดงานวันเกิดให้เจ้า Onbu ได้ด้วย <laughs> แต่ตรงนี้น่าจะใช้ของเยอะคุณผู้ชมฮะ ใช้อะไรบ้างก็ไม่รู้ ที่เราทำได้ตอนนี้ก็น่าจะเป็น2อย่างนี้แหละนะครับ ไม่รอบกองไฟก็เผาสมุนไพร ทางด้านนี้เทปูเช่ให้อาหารน้องใกล้เสร็จยัง หุยใกล้แล้วนี่หว่าเหลือแต่ตอนตอกอย่างเดียว เอาเลยครับคุณน้านะครับ รีบตอกเลย ตอนนี้น้องหิว 40% เรามีอาหารของน้องแค่1ก้อนเท่านั้น แถวนี้มีเห็ดขึ้นไหมอะนะครับ เก็บเห็ดเก็บเห็ดคุณผู้ชม เฮ้ย ตรงนี้ได้อยู่ อันนี้พร้อมเก็บยัง เฮ้ย พร้อมเก็บแล้วนะครับ เราเก็บเกี่ยวเลย รวบมานะครับ ความสำคัญสูงสุด ตอนนี้แคคตัสวิจัยเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมฮะ ต่อไปเราเอาข้าวโพดหรือว่าไปข้าวดี คือข้าวโพดเขาบอกว่ามันทนต่อความร้อนได้ดีครับ แล้วก็ใช้น้ำนิดหน่อย แต่ว่าจะโตช้ากว่าพืชชนิดอื่น ซึ่งเรากำลังเข้าเขตทะเลทรายใช่ไหม ข้าวโพดก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีป่ะทุกคน อัพข้าวโพดนี่แหละครับ แล้วตรงนี้ควอรี่ของเราสร้างเสร็จเหรอ เปิดทำงานอยู่คนเดียวก็บอกเฮ้ยหน่วยสำรวจกลับมาแล้วเว้ย โอเค แก๊งนี้คือแก๊งที่ไปเมืองด้วยทุกคน โอเค รับคนขึ้นมาเลยครับ นะครับ ได้มาอีก4คนดีมาก เราต้องรีบสร้างบ้านเลยคุณผู้ชมฮะ ทางด้านนี้ความสำคัญสูงสุดเลย และอีกหลังหนึ่งก็ความสำคัญไล่ลงมา แล้ว เฮ้ย นี่ไง นี่คือกำลังให้อาหารน้องเหรอ อันนี้คือเอาอาหารเข้ามานี่แล้ว โอเคคุณผู้ชมฮะ สามารถยิงใส่น้องได้เลยไหม ยิงปิ้ว อันนี้คือ ยิง อุ้ย ลอยไปแล้ว ง่ำลูก ง่ำให้โดนนะ มีลูกเดียว โอเค จะอิ่มไหมนะ <laughs> ลูกสักกระจ้อยหนึ่งน้องตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ความหิว 42% อันนี้คือกินหรือยัง อันนี้กำลังกินอยู่ใช่ไหม หุย ลดลงไปหน่อยนึงคุณผู้ชม ตอนนี้เหลือ 22 แล้ว โอเค ได้ 20% อร่อยไหมลูก เห็ดอัดก้อน ใช้ได้อยู่ใช่ไหมล่ะ ไปครับ หาเห็ดกันต่อ <laughs> เดี๋ยวน้องหิวขึ้นมาจะงานเข้าไอ้นี่คือเก็บแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันกองอยู่ ทางด้านซ้ายของเราเมื่อตะกี้นี่มันยังไม่โต ตอนนี้ก็คือโตแล้วครับ เก็บด่วนเลยเก็บด่วนเลยความสำคัญลำดับ3เลยเลิศ บ้านก็เสร็จว่ะ เอาเรื่องเกินทุกคน โอ้โหรัวๆนะเมืองของเรา พอเริ่มมีคนเยอะครับ การจะสร้างอะไรนั้นก็ง่ายขึ้น ทางด้านนี้เขาเป็นชาวสวนเหรอ ว้าว ถ้าอย่างนั้นก็เพาะปลูกเลยครับ ได้เลยลูกพี่ นะครับ ปลูกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> ใช้ได้เลย หน่วยสำรวจอีกหน่วยหนึ่งกลับมาพร้อม knowledge 3 เออว่ะ มันกลับมาครบ2ตี้แล้วนี่หว่า หุยด้านหน้ามีโอเอซิสเหรอครับ โอเค คือเราส่งหน่วยสำรวจไปหาน้ำสะอาดได้ ถ้าอย่างนั้นเราส่งไปเมืองร้างก่อนคุณผู้ชม แล้วก็ลิบๆนั่นเป็นเมืองที่เราสำรวจแล้วใช่ไหม ตรงนี้เป็นโอเอซิสเหมือนกัน ด้านหน้ามีที่นอนของน้องครับ หินเรามีเยอะ คือไปไหนอะถ้างั้นอะไปหาหินมาเพิ่มไหม <laughs> คือตอนนี้น้ำเรายังมีไง เดี๋ยวรอตอนน้ำน้อยๆค่อยไปโอเอซิสแล้วกัน คณะสำรวจมันกลับมาเร็วมากเลยว่ะทุกคน ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวส่งไปต่ออีกรอบเลยก็แล้วกัน ตรงนี้คืออะไรอะ ดูนครับ ส่งไปเพื่อ หาทรายใช่ไหม งั้นก็ส่งไปเลย ทรายเอามาทำเป็นแก้วได้ด้วยคุณผู้ชม ตอนนี้เราวิจัยการปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วครับ ต่อไปเหรอ ปุ๋ยยังไม่ได้ใช้มั้งคุณผู้ชม ไอ้เจ้าเครนเก็บอึของเรายังไม่เสร็จเลย ผมว่าเรามาที่ service ครับผม แล้วก็วิจัยเกี่ยวกับการทำอาหารดีกว่า นะครับ ผมจะทำให้ output ของอาหารเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นบวก1ครับ แต่ว่าอาหารของเราเนี่ยจะผลิตช้าลง 50% เดี๋ยวพออัพอันนี้เสร็จใช่ไหม เราก็อัพอันนี้ต่อครับ มันจะทำให้อาหารของเราเนี่ยผลิตเร็วขึ้นอีก 100% แต่ว่าต้องใช้ input เพิ่มอีก1 ก็อัพ2อันมันก็น่าจะถัวๆกันได้อยู่ละเนอะ สำคัญคือตอนนี้พืชของผมมันบอกว่า อ๋อ มันร้อนเกินไปครับผม บีทรูทของผมโตบ่ได้ นะครับ ร้อนเกินนี่ร้อนเกินแดงเถือกเลย ถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยนไหม ปลูกแคคตัส ปลูก อุ้ย ข้าวโพดปลูกได้นี่ว่า นะครับ ดีเลยดีเลยคุณผู้ชมฮะ เราจะเน้นการปลูกข้าวโพดแทนกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้เราก็เพิ่มคนงาน ถ้าเรามีคนให้เพิ่มอะนะ ที่ Airwell ตรงนี้ก็มีธงเหมือนกัน เขาบอกว่า low productivity ก็คือผลิตน้ำได้น้อยมาก ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเหลือน้ำ 323 ใช่ไหม ต้องค่อยๆบริหารน้ำกันล่ะทุกคน น้องเป็นไร อ๋อ น้องเจอที่นอน เอาได้ดิ น้องง่วงอยู่ที่ 70% ด้วยคุณผู้ชมฮะ บอกเลยหลับปุ๋ยแน่นอนนะจุดนี้ แล้วเราจะต้องอยู่ในทะเลทรายไปอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย <laughs> น้ำเราจะพอไหมนะ ทางด้านนี้บ้านเสร็จเพิ่มอีก2หลังด้วยเหรอ ได้เลย มาหมดอะคุณผู้ชม บ้านมาปุ๊บผมก็ใส่ decoration ทันทีนะครับ ตรงนี้1 แล้วก็ตรงนี้1 ระหว่างทางตรงนี้เราใส่อะไรดีอะ ใส่เป็น พุ่มไม้แบบนี้แม่ เสียดายเนอะเกมนี้มันหมุนสิ่งปลูกสร้างไม่ได้อะเนอะ ได้เวลาครับผม ถึงที่นอนเค้งตึ้ง โอ้ย เออว่ะ แต่พอไอ้เจ้านี่มันอยู่บนทรายแล้วมันก็ดูไม่หยิ่ยเท่าไหร่ปะ เรียบร้อย โอ้โห ดูกี่ทีก็อยากเอาหน้าไปถูผ้าห่มบ้างคุณผู้ชม รู้สึกว่ามันจะนุ่มเนียนเหลือเกินนะแถวเนี้ย จัดไป1ฟอดใหญ่เรียบร้อยหลับครับ เราลองส่งทีมสำรวจไปโอเอซิสดูไหมนะครับ อยากรู้ว่ามันจะได้น้ำแค่ไหน เราจะได้แบบว่ากะปริมาณถูก คือตอนนี้มันผลิตน้ำได้น้อยมากอะ ผมดึงคนออกมาแล้วกันคุณผู้ชมนะครับ ให้คนไปช่วยงานอย่างอื่นนะครับ ดึงคนออกมา ดึงคนออกมา ตอนนี้แตรก็ไม่น่าได้ใช้ ถอดครับผม เทบูเช่ก็ไม่น่าได้ยิงถอดออกมา เอาล่ะครับ คนป่วยก็ไม่มีมั้งคุณหมอก็ไม่ต้องแหละนะครับ ถอดโลด เราเกณฑ์คนมาแปรรูปทรัพยากรดีกว่านะครับ ทางด้านนี้ใส่เพิ่มไปอีก2คน แล้วก็เครนเก็บอึของน้อนเนี่ยนะครับ ผมจะให้เขาเริ่มสร้างได้แล้ว ความสำคัญจะอยู่ในลำดับ2บ้างก็แล้วกัน ผมอยากรื้อบ้านตรงนี้ด้วยว่ะ ไอ้พวกเต็นท์ทั้งหลายเนี่ยคุณผู้ชม เราต้องสร้างฮัทก่อนรื้ออะเนาะนะครับ ตรงนี้1หลัง2หลัง 3 และ4อย่างนี้ไหมนะครับ แล้วก็5และ6แบบนี้ คิดให้เร็วหนึ่งในสมาชิกนักสำรวจของเราเนี่ย โดนทรายดูดคุณผู้ชมเราจะทำอย่างไรดีนะครับ อย่างแรกก็คือเราพรวดพลาดลงไปช่วยเขาเลย อย่างที่2ครับ เราให้คนอื่นๆในตี้เนี่ยไปหาของบางอย่าง แล้วก็ให้ไอ้คนนั้นจับแล้วเราก็ช่วยกันดึงเขาออกมา ส่วนอันที่3ครับก็คือไซโยนาระลาก่อนเพื่อนบายบาย <laughs> ผมว่าถ้าข้อแรกเนี่ยพรวดพลาดลงไปจะพากันชิบหายหมดครับ เราให้ไปหยิบพวกกิ่งไม้หรือหาเชือกอะไรโยนให้พี่แกแล้วกันนะครับ กดไปสรุปไม่ทัน อ้าวรอดเว้ยนะครับ เราโยนเชือกไปได้ทัน แล้วก็เราเจอกับแหล่งน้ำจืดใต้ทรายตรงนั้นด้วยเหรอนะครับ เราได้น้ำมาเพิ่ม 40 แล้วก็ได้ทรายมาเพิ่ม 20 โอ้โห โคตรแจ่มเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ ตอนนี้เรามีน้ำ 333 ทุกคน คือตะเกียเนี่ย ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะรื้อไอ้เจ้า town square นี่ออกครับ คืออยากได้ตรงนี้เป็นโซนบ้าน เดี๋ยว town square เราค่อยหาที่สร้างใหม่ก็แล้วกันนะครับ รื้อเลย ตรงนี้ได้หิน 12 คืน เฮ้ย น้องตื่นแล้วเหรอ โอ้ หลับไม่นานนี่ว่ารอบนี้ไหนดูซิต่อไปข้างหน้ามีอะไรไหมนะครับเป็นทางตรงแบบไม่รู้จบโอเค เราส่งทีมสำรวจไปตรงนี้อีกที่หนึ่งเลยก็แล้วกัน แล้วก็งานวิจัยเราเสร็จแล้วนะครับเราจะวิจัยอันนี้ต่อเลยหม้อใหญ่ Big Pot ไหนมาดูที่ครัวซิเราสามารถแปรรูปข้าวโพดเป็นน่าจะเป็นซุปข้าวโพดได้คุณผู้ชม นะครับ3ได้5โอเค ถ้าอย่างนั้นข้าวโพดดิบเราให้หยุดกินนะครับเอาไปแปรรูปก่อนเดี๋ยวค่อยกินส่วนเบอร์รี่ทางด้านนี้ก็กินได้เลยมั้งเบอร์รี่นี่เราเก็บได้เรื่อยๆไหมอ่ะ เหมือนจะเก็บได้เรื่อยๆคุณผู้ชมดูเหมือนต้นเบอร์รี่พวกนี้จะไม่ได้รับผลกระทบจากอากาศที่ร้อนของทะเลทรายนะครับแล้วตรงนี้สวยไหมเนี่ยสวยหรือดูประหลาดประหลาด <laughs> จริงๆเขาไม่จำเป็นต้องมีทางเข้าก็ได้ป่ะคุณผู้ชมเราสามารถสร้างให้ตันไปเลยได้ป่ะวะ แบบเนี้ย จริงๆมันก็น่าจะได้อยู่แล้วนะ ผมใส่เป็นกระถางแบบเดียวกันตรงริมๆเพิ่มก็แล้วกันครับ แล้วก็เราน่าจะต้องมีที่ปลูกเห็ดเพิ่มแล้วแม่ คืออยากสร้างไว้ตรงนี้ทุกคน งั้นก็ต้องรื้อ decoration ออกกันเนาะ นะครับรื้อไปรื้อไป ทีมสำรวจที่ไปโอเอซิสกลับมาแล้วครับได้น้ำกลับมา34โอเคตอนนี้น้ำเราเหลือ304เองเหรอ อู้หมดลงเร็วเหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราต้องบินกันรัวๆแล้วนะครับไปโอเอซิสอันนี้ต่อเลยด้านหน้ามีทางแยกครับแต่ว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหลูกพี่ แถมที่สำคัญตอนนี้น้องหิวมา 31% แล้วเรามีเห็ดอยู่4งั้นเหรอไหนดูซิที่ครัวทำอาหารของน้องมีเห็ดสต็อกอยู่เท่าไร นะครับทางด้านนี้มีอยู่14ด้วยกัน13ด้วย เพิ่มคนไป1คนแล้วกันครับเดี๋ยวต้องทำอาหารให้น้องแล้ว ตรงนี้ก็รื้อกันได้อย่างเร็วทันใจนะครับวางลงไป1ที่ Trading Post กับการหมักปุ๋ยคุณผู้ชมโหวตอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปุ๋ยหมักแน่นอนใช่ป่ะเหมือนผมเลยใช่เลยคุณผู้ชมฮะเราจะวิจัยไปทางด้านนี้วิจัย1วัน18ชั่วโมงเท่านั้นเองบอกเลยว่า4สถาบันวิจัยตอนนี้เราวิจัยแบบว่าโคตรแรงนะครับวิจัยมาสร้างกันไม่ทันนะ <laughs> โอเคเคลนเก็บอึน้องทางด้านนี้เราจะเริ่มให้เขาสร้างได้นะครับความสำคัญสูงสุดเลย เอาล่ะครับเราจะได้มีปุ๋ยกันแล้ว เรามีประชากร48คนแล้วก็มีบ้านสำหรับ56คนใช่ไหมถ้าอย่างนั้นแถวนี้เราก็รื้อเต็นท์ไปได้เลยอะดิ เนี่ยคุณผู้ชมฮะระเบิดซะนะครับหลังนี้ก็ระเบิดซะ หลังพวกนี้อยู่ได้2คนดังนั้นเรารื้อได้4หลังคุณผู้ชมฮะ โอเค ด้านซ้ายมีคนแต่ถ้าตรงไปไม่รู้จะเจออะไร ถ้างั้นเราสั่งเลี้ยวซ้าย อ๋อ เราต้องเอาคนงานไปใส่ที่แตก่อนคุณผู้ชมฮะ โอเค ถ้าอย่างนั้นตรงนี้ผมบินไปโอเอซิสก่อนก็แล้วกันครับ แล้วก็ต้องหา1คนไปใส่แตรใช่ไหม เจ้าครัวทางด้านนี้แล้วกันนะครับ เรายังทำอาหารน้องไม่ได้นะ เห็ดยังไม่พอ ไปไปไปนะครับ ทำงานที่แตรก่อนเลย โอ้โห ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเลยว่ะทุกคน สงสัยต้องไปเอาคนซะละมั้งครับ น้ำมีอาหารยังพอมีอยู่นะครับ ดูดีอยู่ น่าจะได้อยู่แหละ ถ้ามีคนเพิ่มอีกสัก 4-5 คนนะครับ เราไป ด้านบนก็แล้วกัน เพิ่งสังเกตแถวนี้เรามีสมุนไพรกองเต็มเลยเหรอ สงสัยว่าคลังเก็บของเราจะเต็มหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราเก็บสมุนไพรได้130ใช่ไหม ไหนขอดูคลังเก็บของตรงนี้หน่อยนะครับ สมุนไพรเต็ม30 แล้วก็ตรงนี้ นะครับ น่าจะเต็มหมดนะ 30 คุณผู้ชม ฝั่งนี้ก็น่าจะเต็ม อ๋อไม่เต็มไว้ฝั่งนี้มี4 โอเค ถ้าอย่างนั้นยังเก็บได้อยู่ แต่ว่า ปลูกตรงนี้เก็บฝั่งนี้ของเมืองมันก็ใช่เรื่องว่ะ มันก็ไกลเกิน นะครับ เดี๋ยวการวิจัยต่อไปผมอาจจะวิจัย warehouse แล้วครับ จะได้เก็บของได้เยอะขึ้น ผมชอบหน่วยสำรวจจัง โคตรเท่ อยากบินได้แบบนี้บ้างคุณผู้ชมฮะ เราได้แร่เหล็กกลับมา 5 โอเค พวกเองไม่ต้องพักหรอกนะครับ มาถึงก็ไปต่อเลย ไปดูทรายทางด้านนี้กันละกันเนาะ ส่งไป ฟาร์มตรงนี้เนี่ยเราใส่ชาวนาครบ 5 คนใช่ปะ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถปลูกพืชได้ครบทุกช่องอยู่ดีครับ เมื่อกี้ผมลองนับดูแล้ว ไอ้พืชที่ปลูกได้ตรงนี้มันประมาณ 50 นิดๆ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะตีค่าเฉลี่ยชาวนา 1 คนปลูกพืชได้ 10 ช่องก็แล้วกันเนอะ เวลาเราสร้างฟาร์มรอบต่อไปเนี่ย เราจะได้สร้างให้พอดีกับคนงานอ่ะเนอะ ลองมาดูฟาร์มนี้สิ มันใช้ได้ปะวะทฤษฎีเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้มี 3 คนคุณผู้ชมฮะ เราเริ่มนับเลยมี 30 ช่องไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25อันนี้ไม่ใช่ 26 27 28
ก็ใกล้เคียงอยู่นะคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะใช่นะ 1 คนต่อ 10 แปลงครับ นับเลขเสร็จก็วิจัยเสร็จทันทีไป warehouse ต่อเลย แบบว่าต่อเนื่อง เรามีนักสำรวจว่างอีกหนึ่งอีกแล้ว โอ้โห มันบินกันรัวๆ ทางด้านนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ quarry เนาะ โอเค คือไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ เหลือแต่ทรายแล้วคุณผู้ชมฮะ เก็บทรายมาเรื่อยๆก็แล้วกันครับ การหมักปุ๋ยของเราสร้างไว้แถวนี้ก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ไกลจากเคนเก็บอึมาก แล้วถ้าปุ๋ยอยู่ทางด้านนี้ ฟาร์มของเราก็ควรอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยเป้าวะ โอ้โห สงสัยได้รื้ออีกแล้ว ไอ้เจ้าเครนนี่มันใช้คนงานกี่คนนะอ๋อใช้คนเดียวครับผม โอเคนะครับสามารถเก็บอึน้องมาได้ ด่วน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 ตรงนี้มีเห็ดครับผมรีบเก็บรีบเก็บนะครับเอาไปทำอาหารให้น้อนน้อนหิวกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยตอนนี้42เหรอ เรามีเห็ดเพิ่มเติมอีกไหมครับ ไม่น่ามีแล้วคุณผู้ชมฮะน่าจะมีเท่านี้นะครับไอ้เจ้านี่ก็ยังสร้างไม่เสร็จสักที priority ก่อนเลยจ้าทรัพยากรก็เยอะแยะทำไมพวกแกไม่สร้างกันนะชาวเมืองแกทำอะไรกันอยู่ แล้วก็จากในคลิปที่แล้วครับมีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาว่าเราสามารถเรียกว่าถอนเขาของน้องได้นะแต่ว่าเราต้องแอบทำตอนกลางคืน แบบว่าทำตอนน้องนอนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูสักอันแล้วกันน้องจะเจ็บไหมเนี่ย <laughs> มาแล้วนะครับคนเล่ร่อนโอเค รับเพิ่มมาเลยโอ้โหมากัน2คน โอเคครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังคุณผู้ชมบ้านเราพอไหมตอนนี้ประชากร50คนแต่เรามีบ้านสำหรับ51คนงั้นก็ยังได้อยู่ดิชิวๆ ทางด้านนี้เราต่อถนนเพิ่มแล้วกันแล้วก็ผมจะปลูกหญ้าเพิ่มคุณผู้ชมตรงนี้เราปลูกสีน้ำเงินนะครับส่วนด้านบนเราก็ปลูกสีเหลืองสลับกันไปเป็นแนวแบบนี้เลยครับ คณะสำรวจแกบินกลับมากันหมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหอ่ะไปนี่ต่อคุณผู้ชมฮะไปรัวๆครับ บ้านปลูกเห็ดของเราเสร็จแล้วเว้ยอาคารโคตรน่ารักเลย นะครับทางด้านนี้มีคนงานแล้ว1คน เราสามารถปลูกเห็ดได้ใช่ไหม อ๋อปลูกได้อย่างเดียวครับผม ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตปลูกแบบไม่เยอะแล้วกันนะเห็ดปลูกสัก4ไหมสัก6แล้วกันอะนะครับคือเราต้องประหยัดน้ำด้วยตอนนี้น้ำผมเหลือ182แล้วครับ โอ้โหเหลือไม่เยอะเลยนะเนี่ย ข้าวโพดมี91ใช่ไหม เราอาจจะต้องแวบไปปลูกไอ้เจ้าตะบองเพชรซะหน่อยครับเราจะได้น้ำมานะครับแล้วก็หน่วยสำรวจไปเจออะไรเข้าครับ คณะสำรวจของเราไปเจอกับกลุ่มคนอีกแล้วครับซึ่งกลุ่มคนพวกนี้กำลังสร้างถิ่นฐานใหม่อยู่พอดีแล้วเขาก็เลยขอให้เราช่วยสร้างน้ำพุให้เพราะว่าแถวนั้นน่ะมันไม่มีน้ำสะอาดก็ใช่สิเองอยู่กลางทะเลทรายลูกพี่นะครับเรามี3ทางเลือกคุณผู้ชมอันดับแรกก็คือส่งของที่พวกเขาต้องการให้นะครับแต่ว่าเราจะชวนเขามาอยู่บนหลังเจ้าน้อนด้วยกันหรือว่าเราให้น้ำสะอาดไปเลยหรือไม่ก็ปฏิเสธคำขอของเขาไปเลย คือน้ำเนี่ยผมไม่ให้อยู่แล้วตัดไปได้เลยไอ้ทรัพยากรเนี่ยผมว่าเราให้ได้นะ น่าจะพอไหวคุณผู้ชมไม้เรายังเหลืออีกเยอะแล้วก็หินเราก็พอมีให้ของเขาไปแล้วก็ชวนมาอยู่ด้วยกันบนหลังเจ้าน้อนดีกว่า เราต้องให้ทั้งหมด20ใช่ไหมงั้นเอาหินไปเยอะหน่อยนะครับเอาไม้ไป8พอ คอมมิต โอ้โห นี่มาทั้งหมู่บ้านเลยปะเนี่ยมากัน8คนคุณผู้ชมฮะเราได้น้ำมาอีก46ด้วย <laughs> คือไปชวนแบบว่าย้ายถิ่นฐานใช่ป่ะเขาก็แบบรับคำชวนแบบเต็มที่นะครับ8คนให้ตายเถอะคุณผู้ชมฮะ หุ้ยเดี๋ยวนะเรามีบ้านพอด้วยเหรอเนี่ยนะครับเรามีบ้านสำหรับ60คนตั้งแต่เมื่อไหร่ด้านบนทางด้านนี้โอ้โหสร้างเสร็จอย่างไวบ้านมากระถางต้นไม้เกิดทางด้านนี้1 2นะครับตรงนี้1 2ด้านบน1 2 3 4สวยงามมาก คณะสำรวจของเรา บินไปเมืองต่อดีเปล่าวะ มันจะมีปัญหาเรื่องน้ำไหมเนี่ย น้ำเหลือ200กว่าได้อยู่คุณผู้ชมฮะบินไปเมืองละกัน แล้วก็ด้านขวาตรงนี้ทรายก็ได้คุณผู้ชมฮะ เรามีเห็ดตรงนี้ครับผมเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวน้องหิวข้าวคุณผู้ชม มีเห็ดอีกไหมนะครับหาเห็ดทั้งคลิปเลยคลิปนี้ซ้ายมีบ่อ ซ้ายไม่มีเลยครับ โอเคแต่ว่าตรงนี้เราเริ่มเกะอึบ <laughs> เกะอึบอะไรล่ะเก็บอึเจ้านอนแล้วใช่ไหม เพิ่งเห็นว่าอาคารนี้สร้างมลพิษโดยรอบด้วยนะเนี่ย Decoration Value -5 คุณผู้ชมอ๋อเป็น area แบบนี้ครับ งั้นก็ เรียกว่าอะไรนะเราไม่ควรสร้างบ้านอยู่บริเวณแถวๆนี้อ่ะเนาะ ส่วนโรงงานปุ๋ยหมักของเราขาดไม้แผงอีกนิดหนึ่งโอเคถ้าอย่างนั้นทางด้านนี้ผมเพิ่มคนให้ได้ไหมหุ้ยคนเต็มแล้วว่า3คน งั้นเราก็เพิ่มคนที่ซอมิลแล้วกันครับเอามาตัดไม้นะครับตอไม้นี้เหลือไม้อยู่66โอเคผมว่าซอมิลอันนี้ก็ควรจะเริ่มสร้างได้แล้วนะครับแต่ผมจะตั้งความสำคัญต่ำๆไว้ก่อน แท้งน้ำอันใหญ่ก็อยากได้ใช้เวลาวิจัย2วัน หรือไม่ก็ เราจะไปกันที่ trade post ครับนะครับสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้คุณผู้ชมทางด้านนี้วิจัยวันกว่าๆเองผมว่าไป trade post ก่อนละกันครับ เหมือนน้องจะไม่ไหวแล้วว่ะ 81% ครับไม่ไหวแล้วคอนี่คือแบบไม่เอาแล้วอยากนอนอยากนอน ถ้าอย่างนั้นแถวนี้ไม่มีจุดนอนพักด้วยครับเราก็สั่งน้องนอนเลยก็ได้มั้งนะ ที่แต่ไม่มีคนอีกต่างหากนะครับใส่คนเข้าไป แล้วก็เป่าให้น้องนอนได้เลยจ้าปุ่นปูน โอเคน้องรับทราบผู้ชมฮะเราจะพักพิงกันตรงนี้และเดี๋ยวผมจะลองถอนหงอนน้องสักอันหนึ่งละกัน คือแบบว่ามันจะเจ็บเหมือนมดกัดสักนิดนึงอ่ะนะครับลองดูนะ เราจะเก็บเกี่ยวทางด้านนี้คุณผู้ชมฮะเรียกคนมาด่วนๆเลยเร็วเข้าเดี๋ยวน้องตื่น ทำงานอย่างเบามือเด้อครับเบามือเด้อครับ คนมีความสุขแต่น้องก็เจ็บไหมอ่ะ ไม่น่าเจ็บนะคุณผู้ชม ถ้าเจ็บมันน่าจะแจ้งเตือนนะเนาะ โอเค คนนี้เขาหิวข้าวครับ ไปเร็ว เฮ้ย คณะสำรวจเราเจออะไรอีกแล้ว พิธีกรรมของหมอผี อ๋อ คือไอ้เมืองเมื่อกี้ที่เราส่งคณะสำรวจไปอ่ะ มันเป็นเมืองหมอผีคุณผู้ชม แล้วในเมืองอ่ะเขากำลังทำพิธีกรรมอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ครับ คณะสำรวจของเราก็เข้าไปป่วนพิธีกรรมเขา คนในเมืองก็เริ่มบังคับพวกเราครับ เขาอยากให้เราถวายของบูชา เพื่อเขาจะได้ทำพิธีใหม่ได้อะนะ ถ้าเราจะส่งของให้พวกเขาไปทำพิธีใหม่เนี่ย เราจะเสียอาหาร 15 คุณผู้ชม หรือไม่เราก็จิกอะไรที่จิกได้แล้วก็วิ่งหนี หรือไม่ก็คือวิ่งหนีไปเลยครับ แบบปลอดภัย ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ จิกซะหน่อยก็แล้วกันวะ ความไวเป็นของปีศาจ แม้แต่เผ่าประหลาดก็หยุดยั้งผมบ่ได้นะครับ เราได้สมุนไพรมา19 ขอบคุณครับ <laughs> ทางด้านนี้ โอ้โห ยังเจาะกันแบบต่อเนื่องคุณผู้ชม งานคืบหน้าไปได้ประมาณ 30% แล้ว Onbu ไม่ happy รู้สึกเหมือนโดนถอนเขา เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฝัน ฝัน ฝันน้อง ไม่มีใครทำอะไรเลย น้องฝันไง เมื่อคืนฝันว่า ฝันว่าอะไรดีวะ โดนฉีดยาแล้วกันคุณผู้ชม <laughs> สรุปน้องเจ็บไหมเนี่ย หรือแค่คันๆวะ กลับมาที่ warehouse ของเราดีกว่า ทางด้านนี้เราสร้าง warehouse ได้คุณผู้ชม ซึ่งผมอยากสร้างไว้แถวๆนี้เหมือนกันนะ warehouse อ่ะ คือมันน่าจะเก็บของพวกนี้ได้หมดเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราสร้างไว้ด้านล่างดีไหมนะครับ เอาไว้ใกล้ๆกับคณะสำรวจของเราเนี่ย โอ้โห ทางด้านนี้ Inventory เพียบ ผมว่าต้องมาแล้วคุณผู้ชมฮะ warehouse หนึ่งเดียวของเรานะครับ สร้างไว้ฝั่งนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน เอาล่ะคุณผู้ชมครับ สำหรับ Wandering Village ใน part นี้เราเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เราอยู่ในทะเลทรายก็จริงครับ แต่ภาพรวมของเมืองเนี่ยยังคงดูดีอยู่ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อในตอนต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าชะตากรรมของเมืองนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าท่านชอบเกมนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ครับ ทุกการไลค์หรือการคอมเมนต์เนี่ยจะช่วยเพิ่มในช่องเรา ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กราบขอบคุณการสนับสนุนเลย แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ